ก็แค่นั้นก็ขอกล่าวสำหรับกล่าวสู่ตอนนี้กันด้วยนะวันนี้เกมระหว่างนะชื่อว่า SecondPiece นะวันนี้ผมก็จะมาทำการนะรีวิวนะซึ่งตอนแรกนะผมว่าผมจะไม่ได้ทำคลิปนี้แล้วนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เติมนะเพราะว่า เรื่องบอทไฟนะแต่ว่าก็ตัดสินใจนะมาตีบอสกับคนในดิสนะซึ่งมันก็ drop มาด้วยนะซึ่งตีไป2ตัวนะซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวกันนะซึ่งวิธีได้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะมาวิธีได้นะเราก็จะมา ดูตรงนี้ก่อนนะก็คือเก่าใหม่นะมันก็จะ reward นะตรงนี้นะก็คือเราจะได้นะถ้าเราไปทำ quest นะซึ่งวิธีทำ quest นะมันก็ต้องมากดกับ ชื่ออะไรผมลืมไปแล้วนะมาให้กด2รอบนะผมรอบแรกเขาจะถามเราว่าทำ quest หรือเปล่ารอบ2เขาจะส่งเรามาแบบนี้เลยนะผมแล้วก็ ให้เรามาตรงนี้นะมันจะมีบอสเกิดนะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะผมแล้วก็ทำการตีไปเรื่อยๆเลยนะผมแล้วก็ระวังตายกันด้วยนะผม พอตีไปแบบนี้แล้วนะผมเราก็ทำการนะผม กลับไปส่ง quest นะผมตอนแรกก็ งงๆนิดหน่อยนะผมทำไม่เป็นนะผมแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทำเป็นแล้วนะผมซึ่ง การทำแบบนี้นะผมมันจะ cooldown ประมาณไม่ถึงนาทีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผม ทำแบบนี้มันจะมีการได้ดาบนะแล้วก็ได้ สิ่งที่เรียกว่าอามาไดนะผมซึ่งอันนี้นะผมเอาไว้เสกบอสนั่นเองนะผมการ์ดใบนี้นะผมเอาไว้เสกบอสโทจินะซึ่งบอสโทจินะก็มีโอกาสได้ดาบเหมือนกันนะซึ่งผมได้มาจากบอสโทจินั่นเองนะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ทำการไป ทุบต่อยตบตีบอสโทจิแล้วก็ต่อยตบตีคนที่มาว่าโกโจผมด้วยนะผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปนะเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวกันก่อนนะว่า มันเป็นยังไงนะผม โอเคนะเราก็ทำการกดใช้กันเลยนะผม ซึ่งกดใช้ไปแล้วนะมันก็จะเป็นของระดับ อยู่นี่นะเป็นของระดับ mythic นั่นเองนะซึ่งถ้าถือก็จะเป็นว่านี้เลยนะ เป็นว่าไม่นับนะผมซึ่งถ้าถือก็จะเป็นว่านี้เลยนะเป็น หอกพลิกฟ้านั่นเองนะซึ่ง skill ตีปกติเนี่ย35,000นะติดพิษด้วยนะแล้วก็ผมนะผมเวลยังไม่ตันนะแต่ว่าอัพ damage weapon นะผมตันแล้วนะผม damage 35,000นะผมแล้วก็ตีติดเลือดไหลนะผมประมาณนั้นเลยนะแล้วก็ ส่วน skill แรกเนี่ยเป็น skill Z นะผม skill Z นะผมกด เหมือนจะเป็น skill ผ่านะผมเป็น skill เนี้ยนะเหมือนจะสามารถผ่านในเขตได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะผมซึ่งผมไปเห็นในดิสมานะผมซึ่งจะเป็นทำ damage 2จังหวะนะเป็นทำกับตัวแล้วก็ทำตอนที่เอฟเฟกต์มันกระจายออกนั่นเองนะผมซึ่ง ออกมานี้เลยนะผม แบบนี้เลยนะผมซึ่ง skill ที่2นะเป็น skill Z นะผมเดี๋ยวเรานะผมดู damage กันก่อนนะผม แบบนี้เลยนะ10,000นะผมเดี๋ยวเราก็จะลองใส่ฮาคิไว้นะผม14,000นั่นเองนะผมประมาณนั้นเลยนะแล้วก็ skill X นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผม แบบนี้นะเป็นการเหวี่ยงโซ่อะไรสักอย่างนะเป็น โซ่ที่ติดกับหอกพลิกฟ้านะผมได้อยู่ในเรื่องนะ แบบนี้เลยนะผมแล้วก็เก็บโซ่ไว้เรื่อยๆนะผมส่วน skill ที่3นะเป็น skill C นั่นเองนะผม เป็น skill ตัดแบบนี้เลยนะผมเป็น skill พุ่งไปตัดคอโกโจเอาไม่ใช่นะผม แบบนี้เลยนะผมซึ่ง target ได้ตัวเดียวนั่นเองนะอันนี้ไม่แน่ใจนะผมโอเคนะผมส่วน skill V นะผมเป็น skill สุดท้ายแล้วหรือเปล่านะผมเป็น skill ไม่น่าจะเป็น skill สุดท้ายนะเหมือนจะอมตะด้วยหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เป็น skill นะล่องหนไปนะแล้วก็ ตัดทุกสิ่งนะรอบตัวนะ damage ก็น่าจะประมาณ ประมาณโอ้ยเสียหายนะประมาณนี้เลยนะซึ่ง damage มองไม่เห็นนะผม <laughs> โอเคนะ skill F นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะซึ่งแต่ว่าไปทิ่มข้างหลังแบบนี้เลยนะแล้วก็ติดเลือดไหลนั่นเองนะถือว่า จำจะจำว้าวมากๆเลยนะผมซึ่ง skill ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนะผม170,000เลยนะผม เดี๋ยวเราก็จะลองไปเสกบอสโทจิกันดูนะผมเดี๋ยวเราก็จะเรียกคนในห้องนี้ไปด้วยนะผมซึ่งเป็นคนในทีนั่นเองนะผมโอเคนะผมก็มากันแล้วนะผมก็ทำการเอาการลงมาในเนี่ย summon ตรงนี้เลยนะผม summon ไปเลยนะผมก็จะเกิดบอสมานะผมซึ่งเป็นบอสโทจินั้น ตกใจหมด <laughs> ซึ่งเป็นบอสโทจินะซึ่งอะไรก็ไม่สามารถหยุดตัวนี้ได้จริงๆนะผม ซึ่งมันตีทะลุเกือบทุกอย่างเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวเราก็ทำการตีไปก่อนนะผมซึ่งบอสไปไหนแล้ววะ โอเคนะผมแบบนัวเนียกันเลยเอ้ยจะตุยแล้วคิดเอาเลย โอเคนะผมตัดไปทีก็ตุยไปแล้วนะผมเดี๋ยวเราก็ทำการ รีไปเลยนะผม ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าอาวุธนี้นะผมเป็นอาวุธที่ไม่โคตรโกงนะผมถ้าลองเอา PVP นะผมก็ คือ damage มันรัวๆนะผมแล้ว damage คนเราไม่ใช่ดิแล้วเลือดคนเรานะมีแค่200,000แล้วผมก็ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันโกงแล้วก็แรงมากๆเลยนะผมเดี๋ยวเราให้คนปิดดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผม ถ้าได้อีกอันไว้แจกโอ้ย เออ ตายแล้วจ้า โอเคนะผมก็ บอสก็ตุยเรียบร้อยนะผมก็ กล่อง what the hell เหมือนจะมีคนได้ด้วยนะผมซึ่ง ถือว่าจำแมวกันเลยนะผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับการตีนะผมก็ขอให้ ผมเก็บกล่องเร็วๆนะผมซึ่ง เออ ก็แค่นั้นก็ได้จะมีประมาณนี้นะสำหรับ damage ของอาวุธชิ้นนี้แล้วก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะแล้วก็ มีโค้ดแจกด้วยนะอย่าลืม ไปใส่โค้ดกันด้วยนะผมทิ้งไว้ใต้คลิปกันเลยแล้วนะผมทุกคนที่ใส่กันนะผมแล้วก็ตอนนี้มีคนงอนผมหรือเปล่านะผมก็เสียครับผม